ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม เอ็น เอฟ ที และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเรื่องของ Bitcoin นะครับ ตัวนี้ก็เขาเรียกว่าเป็น BitGold นะครับ อันนี้เป็นศัพท์ที่ ELON MUSK นะครับ ให้ definition เอาไว้นะ แล้วผมขอโปรโมทนะครับ กระดาน OKX ท่านใดสนใจเหรียญ BRC 20 นะครับ แนะนำเลยว่า หาได้ที่กระดาน Bitget นะครับ ในเว็บสาม เรามีกิจกรรมพิเศษสำหรับใครที่ใช้กระดาน OKX อยากสะสมเหรียญต้นน้ำอย่างบ้องเยอะๆนะครับ ผมแนะนำเลยว่าให้เข้าไปซื้อกระดาน OKX นะครับ ผมแนะนำประมาณนี้นะ ตัวอื่นอาจจะมีโปรอาจจะมีแคมเปญอะไรพิเศษ มันจะเป็นการแข่งขันนะครับ ในการเทรดพวกเหรียญโซหรือโซโลนาแล้วก็บองจีโต้นะครับ มันก็จะมีสามเหรียญเนาะ แต่ผมช่องของเราเนี่ยเป็นเหรียญต้นน้ำประเภทแบบ อ่า อ่า ชอบซื้อแบบผลตอบแทนสูงความเสี่ยงสูงเงี้ยนะครับ ฉะนั้นผมอยากนำเสนอตรงนี้นะครับ ลองเข้ามาในแคมเปญด้วยกัน แล้วก็ซื้อเหรียญบองนะครับ แล้วเขาจะมีรางวัลในการแจกให้ อาจจะเป็น อ่า ยู เอส ดี ที นะครับ อาจจะเป็น Solana นะ ผมยังไม่ได้ดูในแคมเปญว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปอ่านนะครับ แต่ว่ามันจะมีรางวัลให้นะครับ คือถ้าเกิดคุณซื้อในช่วงเวลาเนี่ยนะครับ ที่เขากำหนดคุณก็จะได้รางวัลเยอะมากๆนะครับ ลองเข้ามานะครับ ซื้อได้ในนี้เพราะว่า OKX เพิ่ง list เหรียญบองนะครับ แล้วก็จัดอีเวนต์พิเศษของ Solana ไป เอาแหละนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เนื่องจากว่า ELON MUSK นะครับ ได้เผยคำพาใสแล้วกันนะครับ ภายในเงินแล้วก็เน้นการจัดสรรแรงงานนะ น่าจะเป็นหัวข้อนะครับ แต่แกได้พูดถึงเรื่องของ Bitcoin เนี่ย เป็นระบบธุรกรรมที่มีปริมาณสูงนะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะ คนที่เชิญแกเนี่ยนะครับ ให้แกมาเป็นวิทยากรเนี่ย คือคุณเคที่วูด Ark Investment นะครับ ก็ เชิญในฐานะที่ ELON MUSK เป็น อ่า ซี อี โอ ของ SpaceX เดิมนะครับ แล้วก็เป็น อ่า เจ้าของเดิมนะครับ ของแพลตฟอร์มเรื่อง X นะครับ ก็การอนุมัติของ อาร์ค ยี่สิบเอ็ด Share Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นชื่อของกองทุนนะครับ เนื่องจากว่า คุณเคที่วูดเนี่ยเขาต้องการโปรโมทนะครับ Spot Bitcoin อี ที เอฟ ของเขา นะครับ ฉะนั้นก็แกก็เลยเชิญ ELON MUSK มาเนี่ยแหละ คนเนี้ยซีกันนะ เพราะใน อ่ากลุ่มของพวก พวก Bitcoin นะครับ พวกรัก Bitcoin รุ่นแรกๆอ่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่รวมตัวเป็น community นะครับ เป็นคนดังระดับเซเลบใหญ่ๆ ใน ในคริปโตเคอเรนซีนะครับ หนึ่งในนั้นก็มี แจ็ค ดอร์ซี่ นะครับ เคที่วูด แล้วก็ ELON MUSK นะครับ ผมจำได้สามคนนี้ จริงๆมีคนอื่นอีก นะครับ ก็ได้รวมตัวกัน นะครับ คราวนี้ เคที่วูด เขาเชิญมานะครับ เขาก็ต้องการให้เห็นเรื่องของ Bitcoin เนี่ย มันเป็น Bitgo จริงๆ นะครับ เพราะการทำธุรกรรมมันยาก นะครับ เพราะว่า สกุลเงินดิจิตอลและร้านค้ามีมูลค่าแบบดั้งเดิมนะครับ ฉะนั้น Bitcoin เนี่ย การให้มูลค่าอีกต่อไปเนี่ย มันจะไม่ มันจะไม่เป็นเงินสกุลดิจิตอลแล้ว นะครับ มันจะกลายเป็น Bitgo หรือเป็น Gold Standard นะครับ จะเอามาใช้จ่ายได้ไหม ผมบอกว่าได้ นะครับ ฉะนั้น Bitcoin อ่ะจะมีระบบเขาเรียกว่า Lightning Network นะครับ ฉะนั้น Lightning Network ออกมาใช้ได้จริงเนี่ย ก็ยังไม่แน่นะครับว่าเขาจะเอา Bitcoin ออกมา ออกมาเป๊กออกมาอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เอาละนะครับ ในโปรเจกต์เนี้ยน่าจะเป็นโปรเจกต์ของซาโตชินะ เดิมทีเขาก็น่าจะมี Bitcoin ที่เก็บไว้ตั้งแต่ยุคของซาโตชิยุคแรกๆอยู่ นะครับ แต่ จะเอามาเป๊กเอามาอะไรเพิ่มเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาเป็นระบบเพื่อ ทำให้ตัวของ Bitcoin เนี่ยมันมีมูลค่ามันก็มีส่วน นะครับ แต่ผมว่าในเชนของ BRC 20 หรือ Bitcoin Lightning เนี่ยนะครับ ก็เหมือนธนาคาร Bitcoin จะมีธนาคารของตัวเองเนี่ย เขาก็จะมีระบบการจัดการของตัวเองด้วยนะครับ ฉะนั้น ด้วยความแพงของ Bitcoin เนี่ยในอนาคตนะ ผมก็ยังยืนยันว่า Bitcoin เนี่ยยังไม่ใช่แค่เหรียญเดียว นะครับ ที่จะถูกเอามา เอามาใช้เอามาเป๊กกับระบบ อย่างเดียว นะครับ เพราะ Bitcoin มันแพงไปละ นะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าทีมงานเขาก็มี Bitcoin อยู่แหละ แต่การจะซื้อเพิ่ม ผมว่ายากมาก นะครับ ทั้ง ARK Investment Fidelity BlackRock ผมเชื่อว่าอีกอีกอีกหลัง halving เนี่ยนะครับ ก่อน halving หรือหลัง halving แกต้องเหมาหมดกระดานแน่ นะครับ แล้ว แล้วคงมีการปล่อยเป็นระยะระยงระยะอะไรอย่างนี้ นะครับ แล้ว Bitcoin มันไม่ได้มี ยี่สิบเอ็ด ล้านล้านนี่นะครับ ตอนนี้มีเท่าไหร่ นะครับ ผมเชื่อว่าวาฬคว้าแน่นะครับ ไม่ใช่วาฬฝั่งอเมริกาอย่างเดียวนะ ที่เป็นกองทุนนะครับ ฝั่งจีนก็มี นะครับ HashKey Group ก็ประกาศไปแล้วว่าเขาเนี่ยจะ มีประมาณ แปดถึงสิบ องค์กร นะครับ ที่จะ ทำเรื่องของ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ตรงนี้ นะครับ ก็เลยกลายเป็น เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับ ว่า Bitcoin เนี่ยมันจะหายากแล้ว แล้วอีกหน่อยก็ Ethereum ด้วยนะครับ เพราะเปลี่ยนระบบการขุดแล้วนี่ นะครับ Ethereum ไม่ให้รางวัลแก่นักขุดแล้วนะครับ แล้วก็ Ethereum ก็จะหายากขึ้น มีการเผาอีก นะครับ แล้วก็จะไม่มิ้นเพิ่มด้วย นะครับ มิ้นเพิ่ม ก็เป็นสัดส่วนหนึ่งนะครับ ก็คิดว่ามันเขาจะเอาไปมิ้นไอ้พวก Lido พวก ดับเบิลยู อี ที เอช อะไรแทนนะครับ คือกะทำให้อุปทานของ อี ที เอช เนี่ยจำกัดไปเลยนะครับ เราก็ไปทำเหรียญใหม่ นะครับ ก็ฉะนั้น Market Cap เนี่ยก็คงต้องช่วงชิงกันแหละ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือ Bitcoin มันจะมีอยู่อย่างจำกัดละ ฉะนั้น ผมก็มองเหรียญตัวตายตัวแทนจริงๆ ELON MUSK แกคงเชียร์ Dogecoin กับ Litecoin อยู่แหละ แกก็ได้ผลประโยชน์ตรงนั้นนะครับ แต่ส่วนหนึ่ง ผมเชื่อว่าอีกหน่อยเนี่ย มันจะเหลือไม่กี่เหรียญละนะครับ แล้วก็เขาก็น่าจะเอาเหรียญต่างๆขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นออดีก็ได้ หรือซาโตชิหรือแซดก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นแรดก็ได้ นะครับ ซึ่ง ถ้าเป็น เรื่องของ payment จริงๆนะครับ เอาไปจับจ่ายใช้สอยเนี่ย ที่เหมาะที่จะเป็น กึ่งมีมกึ่ง stable coin ได้ด้วยเนี่ย ซาโตชิจะเหมาะที่สุด นะครับ เพราะว่าอุปทานมี สองพัน ล้านล้าน นะครับ คือใช้เนี่ย เออมันใช้เป็น stable coin ได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่า จะให้มันราคาเท่ากับหนึ่งดอลลาร์เนี่ย คงเหนื่อยหน่อยนะครับ อย่างที่คนคอมเมนต์มาด่าผมอะนะครับ คุณไปเชียร์ได้ไงหนึ่งดอลลาร์ ผมเข้าใจนะครับ เข้าใจ แต่คุณ ผมก็เข้าใจว่าคุณอยากซิ่งเร็วๆนะครับ แต่ผมว่าบอกว่ายังไงเขาต้องปรับให้ถึง นะครับ มันต้องมีแน่นะครับ แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่า Market Cap ของคริปโตจะใหญ่ขนาดไหน ไอ้ใหญ่คือ คือมันอาจจะไม่ได้ไปโตทาง Bitcoin อย่างเดียวเนาะนะครับ แต่อุตสาหกรรมคริปโตมันโตแน่ นะครับ ฉะนั้น ซาโตชิกับ ออดิเนี่ยน่าสนใจนะครับ แต่ ออดิมันไม่มีคุณสมบัติที่ ที่เขาเขียน white paper จะออกมาเป็นระบบ payment อย่างนั้นนะครับ อาจจะเป็นพวกไม้ แรด หรือ Satoshi อะไรอย่างเงี้ย แต่ Satoshi ผมว่าน่าจะเป็นตัวตายตัวแทนที่เหมาะนะครับ เราก็จะมี เอ็ก อี ซี นะครับ เอ็ก อี ซี ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง แต่ว่ามันจะเป็น Bitcoin ฝั่งของ Proof of Proof of Stake มากกว่านะครับ ฉะนั้นคนจะไว้ใจเท่ากับ Satoshi หรือไม่ อันนี้เราต้องมาว่ากันนะครับ ก็ประมาณนี้นะที่ ELON MUSK แกพูดเอาไว้นะครับ ก็อ่าจริงๆ แกก็พูดไว้ใน Twitter นะครับ บอกเป็นการจัดทำเอกสาร Bitcoin นะครับ Document Documenting BTC นะครับ สิบห้า มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ลองศึกษาข้อมูลละกันนะ ผมก็คิดว่า Satoshi จะ go to the moon นะครับ น่าจะเร็วๆนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้น Binance ไม่ list เข้าไปนะครับ เราก็ตัดศูนย์ออกเลย <laughs> นะครับ เราก็แบบว่าให้ให้เหรียญน้อยด้วยจริงๆ คือเหรียญนะคุณเอาไปคูณกับพันก็ได้นะครับ เพราะมันพันซาโตพันแซดหรือพันซาโตชินะนะครับ ก็ประมาณนั้นนะ ก็ลอง ผมว่าเหรียญนี้ควรจะเก็บเป็นเมนหลักนะครับ ควรจะเก็บเป็นเมนหลักเนาะ เพราะว่าดูมันเหมือน อ่า มันเข้ากระดานหลักแล้ว แล้วอุปทานเราก็อะไรหลายอย่างมัน มันสะดวกนะครับ มันเหมาะ โอเคนะ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ผมฝากนะครับ เอ็น เอฟ ที ของ Manny Pacquiao นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เป็น เอ็น เอฟ ที ที่ใช้ไว้ให้เก็งกำไรนั่นแหละนะครับ เพราะ Manny Pacquiao จะต่อยกับบัวขาวเนี่ย ตอนเดือนเมษายนนะครับ กระแสนี้แรงนะครับ ก็เชื่อว่า เอ็น เอฟ ที ทางอเมริกากับฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับ บริโภคคริปโต บริโภคปาเกียวค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือ ก็คืออ่าปาเกียวเป็นคนดังแหละนะครับ อะไรที่เป็นของรางวัลของสะสมของเมนี่ปาเกียวก็จะสะสมไว้นะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนแล้วกันนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงแล้วเราก็มีกลุ่มนะครับ คือ BRC 20 กับ Mission New Moon VIP ผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้ ฝากกระดาน OKX ไว้ด้วยละกันนะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Bitcoin นะครับ หรือ BRC 20 จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้